หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแลงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องน้ำฝน สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่หน่องก็มาอยู่ที่ทุ่งนานะครับ เรามาชมทุ่งนาเขียวขจีกันเลยดีกว่านะครับ นานๆลงมาแวะทุ่งนากันสักทีหนึ่งนะครับ เรามาชมบรรยากาศกันนะครับ ว่าท้องทุ่งนาแห่งนี้ สวยงามขนาดไหนนะครับ ฟ้ามืดครึ้มนะครับ ท้องฟ้าก็คืออะไรเอ่ย ท้องฟ้านะครับภาษาเวียดนามนะครับก็คือ เจยนะครับ เจย ก้อนเมฆก็คือเมยนะครับก้อนเมฆก็คือเมย มืด โตยนะครับ แต่เรามาทุ่งนานะครับ เราก็จะมาชมข้าวกันนะครับ สีเขียวขจีสวยงามนะครับ ผืนนาแห่งนี้นะฮะ ที่เราเห็นเขียวๆเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะข้าวนะครับ มีทั้งหญ้าด้วยคนละครึ่งเลยนะครับหญ้าก็เยอะนะครับ ต้นข้าวนะครับภาษาเวียดนามเนี่ยก็คือรั้วนะครับ ไก่รั้วหรือว่ารั้วซันนะครับรั้วซันก็คือ ต้นข้าวสีเขียวนะครับ ส่วนหญ้านะครับหญ้าก็คือก๋อนะครับรวมทุกประเภทเลยนะครับก๋อ ก็คือหญ้านะครับก๋อซันก็คือหญ้าสีเขียวนะครับ ตอนนี้เรามาดูน้ำนะครับ น้ำก็คือเนื้อกนะครับ แต่ว่าน้ำฝนเนี่ยฝนกำลังจะตกนะครับฝนที่กำลังจะตกเนี่ยฝนก็คือเมือนะครับ เมื่อไม่ใช่กลับนะครับไม่ใช่กลับบ้านนะครับภาษาอีสานนะครับ เมื่อภาษาเวียดนามคือฝนนะครับ เนี่ย ก็บรรยากาศดีนะครับท้องทุ่งนานะครับ ทุ่งนาก็คือ ภาษาเวียดนามเนี่ยจะเรียกว่า ดงรั้วนะครับ ดงรั้ว ก็คือทุ่งนานะครับ มีหอยด้วยนะบรรยากาศดีๆนะครับเขียว นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยวันนี้ก็เราได้มาชมบรรยากาศเนาะ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ เราก็จะได้คำศัพท์เวียดนามไป 2-3 คำนะครับ ฟ้านะครับฟ้านี่ ก็คือเจยนะครับ ก้อนเมฆก็คือเมฆนะครับ ต้นข้าวก็คือ รั้วนะครับ ข้าวสีเขียวรั้วซันนะครับ หญ้าก็คือก่อนะครับรวมทุกประเภทเลยนะครับก็คือก่อนะครับเป็นหญ้านะครับ หญ้าสีเขียวก็คือก่อซันนะครับ ส่วนน้ำนะครับน้ำนี่น้ำนะครับ ก็คือเนื้อนะครับ แล้วก็ฝนนะครับฝนก็คือเมือนะครับ ซึ่งเมือเนี่ยไม่ใช่ภาษาอีสานแปลว่ากลับบ้านนะครับ <laughs> เมือภาษาเวียดนามแปลว่าฝนนะครับ <laughs> ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ ท้องทุ่งสีเขียวขจี นะครับ เป็นไงบ้างครับถ้าใครได้ชมก็คงคิดถึงบ้านนะครับบรรยากาศ ดีนะครับ นี่นะครับ ตัวหอยเชอรี่นะครับ ตัวเป็นๆเลยนะฮะ ภาษาเวียดนามจะเรียกว่ากอนออกนะครับหรือว่าหอยนะครับ ปล่อยเข้าไปนะครับ กลับคืนสู่ธรรมชาติ อันนี้ก็จะเป็น ไข่หอยเชอรี่นะครับ นี่ไข่หอยเชอรี่ จริงๆหอยเชอรี่อร่อยนะครับแต่ว่าสำหรับชาวนาเราเนี่ย จัดได้ว่าเป็น วัชพืช นะครับศัตรูพืชนะครับไม่ใช่วัชพืชนะครับศัตรูพืชตัวฉกาจเลยนะครับ สำหรับหอยเชอรี่นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ หน่องก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ก่อนจะจากไปก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมความงามของ ท้องนานะครับ ทุ่งนาสีเขียวนะครับ อย่าลืมเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง ภาษาพาเพลินด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ